สวีดัสสวัสดีผู้ชมได้ครับเรื่องอยู่ในเกม Satisfactory โอ้โหมันดีจริงๆ มันช่างพึงพอใจจริงๆ นี่คือหน้าตาของโรงงานที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ต่อแพลตฟอร์มจากตรงนี้ไปตรงนี้แล้วขนทั้งหมดนี่นะครับ เข้าไปในนั้นเลย อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ <laughs> ทำทำ biofuel นั่นเองนะครับ เพราะว่าผมไปเก็บอ่านี่ครับ นี่ นี่ฮะ มันก็คือปืนสีนั่นเองครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราทำ research เสร็จแล้ว คือ part ที่แล้วผมไม่ได้หยิบให้ดูไง แต่จริงๆคือมันทำเสร็จแล้วนะครับ เหมือนลืมอะครับ ประมาณนั้น ลบเลย <laughs> คือท่านผู้ชมไอ้กระสุนอันนี้นะครับ มันทำมาจากแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพาไปดู Color Cartridge นะครับ หรือแม็กปืนกระสุนสีนั่นเอง ซึ่งทำมาจากอดอกไม้นะครับ สมมติก็ไปตามหาเก็บดอกไม้มา ระหว่างนั้นก็ได้หญ้ามา ก็เลยเอามาทำ biomass เป็น biofuel ซะเลย นี่นะครับ เยอะอยู่ แต่ทีนี้ยังมีอีกก็เอาไปอีก นี่คือหน้าตาของโรงงานครับผม ก่อนที่เราจะทำการเปิดโรงงานนะครับท่านผู้ชมครับ ผมอยากจะอธิบายจริงๆเลย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือพื้นเนี่ยมันต่างจากชาวบ้านชาวช่องเขาถูกไหมฮะ มันเกิดจากปืนสีของผมนั่นเอง นี่ครับ เดี๋ยวยิงให้ดู นี่นะฮะ ปับ อ่า เปลี่ยนสีเลย แล้วเราก็เลือกสีได้ครับ ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งมันไม่มีสีดั้งเดิมนะ ลบ เป็นรูเลยครับ ก็เกือบตกไปหลายทีอยู่เหมือนกันนะ นี่ก็เป็น เอ่อ ฝ่ายผลิตเหล็กทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือมี smelter สี่ตัวนะครับผม เดี๋ยวอธิบายก่อน ตัวนี้นะครับทำแผ่นเหล็กนะครับผม แผ่นเหล็กก็จะเป็นสีขาว ผมก็เลยใส่เครื่องนี้นะครับ เป็นสีขาวนั่นเอง ตามสีเลย ส่วน เอ่อพื้นตรงนี้นะครับก็ตามสีตัวเครื่องนะฮะประมาณนี้ ส่วนตัวนี้เป็นตัวแท่งเหล็กครับ ยังไม่ได้ใส่ให้เขานี่อ่ะ นี่นะครับเป็นแท่งเหล็กครับ ทำไมต้องทำสองตัว เพราะว่ามันออกมาต้องการ สิบห้า ชิ้นเนาะเราออกมา สามสิบเลยแบ่งเป็น สอง นั่นเองครับ เดี๋ยวเครื่องมัน error นะ ส่วนต่อไปนี่เป็นฝ่ายผลิตสกรูนะครับ สกรูเนี่ยมันเกิดจากแท่งเหล็กครับผม ใช่ไหมฮะ เราจึงทำแบบเดียวกันกับตัวนู้นนะครับ สีก็เป็นสีเดียวกันนะครับ นี่มันโหดมาก ต่อมา เราจะ merge มันเข้าด้วยกันนะครับ เป็น สามสิบ ชิ้นต่อนาที และแยกออกเป็นอย่างละ สิบ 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 ครับผม เพราะว่าเขาต้องการ สิบ ชิ้นต่อนาทีนั่นเอง คือผมจะทำออกมาได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นงานต่อนาทีนะครับ เสร็จแล้ว merge เข้ามาด้วยกันนั่นเอง ส่วนตัวนี้นะครับไม่เกี่ยวนะฮะ ยังไม่เกี่ยว อันนี้ เป็น experiment ของผมนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแผ่นเหล็กเหมือนเดิมนะครับทำไมถึงต้องทำ smelter สี่ตัว เพื่อรองรับอนาคตภายภายภาคหน้านะครับ อันนี้ยังไม่ได้ต่อให้ อ่า ผมเปิด เปิดไฟไว้ตรงนู้นนะครับ ให้คอนกรีตทำงานนั่นเอง เพราะว่าคอนกรีตหมดแล้วหมดอีกหมดแล้วหมดอีกนะครับ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้มันก็เต็มแล้วอ้อลืมอธิบายครับผม นี่ ทำไมถึงมีสามตัว <laughs> ทำไมมันเป็นไปได้ยังไงนะครับ นี่อ่ะดูครับ หนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งกล่องนะครับ นี่ อ่าดูอีกกล่องนะครับ นี่เต็มครับผม อ่านี่เต็มครับผม <laughs> เข้าใจยังท่านผู้ชมทำไมต้องทำสามกล่อง เพราะว่ามันล้นจนไม่ล้นจะล้นยังไงแล้วนะครับ ส่วนนี้จะเป็นลิฟต์เชื่อมต่อไปตรงนี้ แบบว่ามึงทำตรงนี้เสร็จแล้ว ก็ขึ้นมา อ่ะนี่ขึ้นมา จริงๆจะต้องทำอีกกล่องหนึ่งแล้วนะ ไม่รู้ว่าทำไมต้องทำเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ตัวผมมันเป็นอะไร ทำไมต้องทำเยอะ นี่วิธีทำครับ อ่า เชื่อไหมเขา หันหน้าเข้าหากันปรับ เรียบร้อยครับ มันก็จะถ่ายโอนของเข้ามาอัตโนมัติเห็นไหมครับมันขยับแล้ว นี่ขยับกันหมดเลย นะครับ อันนี้โรงงานยังไม่เปิดดีนะฮะ ไบโอแมสทั้งหมด สิบ ตัว ให้พลังงานโรงงานนี้ทั้งหมด ตัวไหนหมดผมก็มาเปลี่ยนตรงนี้เลย นั่นเองนะครับ สิบ ตัวเลยนะ โคตรเยอะ ไอ้ไม่ที่อธิบายเลยทำไมต้องมี smelter สี่ ตัวครับผม เพราะว่า แหล่งผลิตของเรานะครับ pure node อันนี้รับได้ร้อยยี่ใช่ไหม ตัวนี้มารับได้ สามสิบ นะครับผม ร้อยยี่หารสี่ สามสิบ ครับ สามสิบ ต่อชิ้นนั่นเอง ต่อเครื่องนะอ่ะ ทีนี้ยังไม่ได้ต่อตรงนี้ ส่วนนี้ยังไม่ทำงานนะครับผม รอ Logistics Mark ทู ทำก่อน ซึ่งของพร้อมแล้วครับ เราจะไปทำ แต่ว่าขออธิบายก่อน อันนี้นะครับทำเป็นเคเบิลครับ สีก็ตามเคเบิลนะฮะ อันนี้ทำเป็นลวด อ่า สีก็ตามลวด ส่วนตัวนี้ครับผมมันคืออะไร อ่าท่านผู้ชมงงแล้วมันคืออะไร ทำไมมันเป็นแบบนี้ เอ๊ะ ชิ้นงานทองแดงนี่มันมีอีกหรือ มีอีกครับ ผมเพิ่งเจอมา นี่ครับ มันก็คือ copper sheet แผ่นทองแดงนั่นเอง ในอนาคตภายภาคหน้าเรายังไม่รู้นะครับว่าเอาไปทำอะไร แต่ว่าต้องใช้ถึงสอง smelter ด้วยกันท่านผู้ชมครับ ทำไมถึงใช้สอง smelter เขาขอ ยี่สิบ นะฮะ เขาขอ ยี่สิบ ก็คือ หกสิบ นั่นเอง รวมๆแล้ว copper sheet นั้นต้องใช้ smelter ถึง สอง ตัวในการทำนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ฝ่ายผลิตทองแดงเนาะ ต่อไปคอนกรีตครับผม มันจะเท่กว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะฮะ นี่ท่านผู้ชมครับมันเกิดอะไรขึ้น อ่า เริ่มงงกันแล้วว่าคืออะไร ทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวพาไปดู คือส่วนผลิตของคอนกรีตเนี่ยนะครับ มันจะแตกต่างจากชาวบ้านชาวช่องเขานิดนึง เนื่องจากว่าเราเนี่ยใช้คอนกรีตเยอะมากนะครับผม เราผมก็เลยเอ่อใช้การ split ออกมา อันนี้รับได้ หกสิบ จริงๆจะต่อไปจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ ก็เลย split ออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเข้าเครื่องครับ มันจะเป็น สามสิบ ชิ้นต่อนาที แต่ในอนาคตข้างหน้าจะเป็น หกสิบ นะครับ สี่เครื่องนั่นเอง รวมๆแล้ว หกสิบ ชิ้นต่อนาทีนะครับ ที่ทำมาได้ แล้ว merge มันเข้าด้วยกันเข้าไปในกล่องนั้นนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนที่มันมาจากข้างบนคือต่อมา <laughs> ยาวมาต่อจาก splitter ปุ๊บ ลงมาข้างล่างนะครับ ส่วนตัวนี้ก็มาจากแหล่งของเหล็ก pure node นะครับ คือมันต้องลอยนิดนึงครับ เพราะว่าถ้าลงล่างแบบนี้นะครับ ไม่เฟี้ยวฮะ มันต้องลอยนิดนึง แล้วค่อยลงมาข้างล่างนะฮะ เป็นส่วนแบบว่ามึงอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย อยู่ข้างล่างอะครับ ประมาณนี้ฮะ การออกแบบโรงงานของผม ก็ทำประมาณ เอ่อ กี่วันวะเนี่ย โคตรนานท่านผู้ชม ผมทำประมาณ แปด ชั่วโมง จริงจังนะเนี่ย นี่เดี๋ยวดู นี่ครับ เอ่อ ตั้งแต่ ตั้งแต่ตรงนี้ครับ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตั้งแต่ตรงนี้ สามสิบ เนาะ มายาวจนถึง สอง ครับผม ถึงจะเสร็จนะฮะ ซึ่งถือว่านานมาก กว่าผมจะทำได้ครบ รวมๆเราเล่นเกมไปประมาณ แปด ชั่วโมงนะฮะ กว่าจะทำตรงนี้เสร็จ อ่า อธิบายตรงนี้ ตรงนี้เป็นแพลตฟอร์มว่างครับผม เผื่อว่าในอนาคตข้างหน้า ซึ่งใกล้แล้วจะได้ทำเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนเพิ่มเติมนั่นเอง ส่วนตรงนี้ครับผมเป็นจุดไฮไลท์นะครับ เดี๋ยวผมพาลงไปดูเลย ตรงนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มว่างเหมือนกันนะครับ เอาไว้ผลิตชิ้นส่วนครับ แต่เรามาดูตรงนี้ดีกว่า นี่ครับ เป็นบันไดขั้นขึ้นไปเลยนะฮะ ขึ้นไปบนภูเขานั้นเลยครับผม ผมเตรียมการเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ทางมันก็จะยาวนิดนึงนะ ไม่นิดนะ ผมว่าเยอะอยู่นะ เนี่ยวิ่งนานนะครับกว่าจะถึงเนี่ย ทำไมผมต้องทำอะไรอลังการขนาดนี้ เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำนี่มันช่างอลังการยิ่งนัก เป็นการเปิดตัวครับผม เดบิวต์มันต้องอยู่ในที่ที่เหมาะสมนะฮะ นี่ก็ไล่สีเอานะครับ สีแดงน้ำเงินเขียวเหลืองนะครับ ใช้การยิงสีตรงนี้ เออผมปรับเพิ่มไง ตรงนี้มันไม่ได้เป็นสีแดงน้ำเงินหรอกตั้งแต่แรกนะครับ แต่เรา edit น่าเห็นไหมมันมีเมนู edit อยู่ นี่ ผมก็ปรับสีเองนะครับผม ตามใจตามใจชอบเลย นี่ยังไม่ถึงนะฮะ อ่าอ่าใกล้ละ นี่ครับผม ภูเขาลูกที่หนึ่ง เว้นว่างไว้ก่อน ยังไม่รู้จะทำอะไรนะครับ แต่ว่ามีแน่ มีทำแน่นะครับ ผมจะเอาแพลตฟอร์มมาตั้งไว้ตรงนี้เป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วน ตรงนี้นะครับ ยังไม่ใช่จุดไฮไลท์นะตรงนี้ ขึ้นมาอีกครับ <laughs> มึงเยอะไปไหมเนี่ย อ่า เราถึงแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ลบก่อน ตั้งไว้ <laughs> ไว้ไม่รู้ นี่ครับ ผมบิวแพลตฟอร์มขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เอามาวางอะไรครับเนี่ย เอามาวางอันนี้ครับ อ่า ลิฟต์อวกาศ มันจะมาอยู่ตรงนี้ครับ มันจะมาอยู่ข้างบนอย่างนี้นะฮะ คือมันจะเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา อยู่บนภูเขาเลย สูง สูงอยู่แล้วนะครับ ตัวมันสูงอยู่แล้วนะฮะ ผมก็ยังทำให้มันยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม ประมาณนี้ นี่ก็เป็นทั้งหมด อุ้ยผิดถู นี่ก็เป็นทั้งหมดของโรงงานที่ผมผลิต เออไม่ได้ผลิตสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้สไลด์ได้ infinity นะ จนกว่าจะถึงพื้น ก็คือมันฟินจริงๆ เวลาเราสไลด์ลงไปข้างล่างนะครับ เราแบบว่าเราเหมือนเราเล่นสไลเดอร์ นี่ผมทำโรงงานหรือสวนสนุก <laughs> นี่ครับ ก็ลงไปได้เรื่อยๆนะฮะ นี่ลงไปได้เรื่อยๆ แล้วเวลาไปเปิดโรงงานของเราแล้วครับ ตัดริบบิ้น เมื่อผมใส่พลังงานให้ biofuel เหล่านี้นะครับ พวกมันทั้งหมดก็จะทำงานนะฮะ เพราะว่าผมได้เชื่อมไฟไปหมดแล้ว นั่นเอง เดี๋ยวลบอันนี้ก่อน มึงต้องมาเชื่อมตรงนี้ อ่า เดี๋ยวต่อไฟแป๊บหนึ่ง เฮ้ย หอยหลอดแล้วครับ ตรงนู้นมันทำงาน <laughs> เฮ้ย ตรงนู้นมันทำงาน เดี๋ยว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  มันเชื่อมไปถึงตรงนู้นแล้วนะฮะ ตัวนี้ยังไม่เชื่อม นี่นี่นี่มันยังไม่ต่อตรงนี้ อ่ะ อ่า ดับเลย เพราะว่าฟิวขาดนะครับ พลังงานเยอะเกินเหตุ เดี๋ยวผมนึงนะขอคิดก่อน เราจะต้องเชื่อมตรงนี้ด้วยครับ ผมยังไม่ได้เชื่อม ตรงไหนก็ได้นะฮะ ที่มันว่าง ไม่มีว่างเลยเหรอ นี่อ่ะ อ่า เสร็จแล้วเราจะใส่พลังงานให้เขาเพื่อเป็นการเปิดศักราชโรงงานเรานะครับ ใส่ไปเลยครับ อ่า เอาแล้วนะครับ เปิดศักราชโรงงาน เออ นี่ สูงมาก ใหญ่จัด เป็นกราฟที่คือมามากครับ ลงมาแล้วนะฮะ ออกมาแล้วครับผม เดี๋ยวผมเช็คก่อน มันยังมีบางตัวที่ผมยังไม่ได้ตั้งค่าหรือเปล่า มาแล้วครับ ฝ่ายเหล็กออกมาแล้วนะฮะ ออกมาเรื่อยๆครับผม จะไม่มีวันหยุดเด็ดๆ เฮ้ย ทำไมตรงนี้ไม่ออกวะ ไอ้หยา ทำไมมันไม่ออก มันเป็นอะไรเนี่ย เอ้า อ๋อ มันกำลังมาครับ ผมก็ตกใจ <laughs> มันกำลังมาเรื่อยๆนะฮะ อย่างนี้นี่เอง ตัวนี้ก็ทำ อ่า ต่อไปเราไปดูฝ่ายทองแดง ผมยังไม่ตั้งค่าเยอะเลย เฮ้ย ทำไมมันเป็น copper sheet วะ ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม ทำไม ทำไม มันเป็น โอ้โห ซวยละ <laughs> เอามา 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 ไหนๆก็ทำแล้ว เอามา เอามาเลย เอามาเลย โอ้โห ได้ยังไงวะเนี่ย ผมเผลอไปกดเหรอ เฮ้ย โอเค ครบละ นี่ผมออกมาเรื่อยๆนะฮะ ไม่รู้จบครับ ออกมาแบบ โอ้โห เต็มเลย มามากมาย ก่ายกอง สุดยอดจริงๆ มาดูซิว่า ลวดทองแดงเราได้เยอะ โอ้โห เยอะมาก <laughs> เยอะมาก โอเค พันห้าน่าจะโอเค เดี๋ยวติดไปอีก stack นึงแล้วกัน โอเคครับผม ได้ลวดทองแดงมาพันห้าแล้วนะ แต่ว่าเราจะไป up tier โลจิสติกก่อนนะครับ ตัว hub ก็มาสร้างตรงนี้นะ ย้ายมานะครับ อยู่กลางต้นไม้อย่างนี้เลย <laughs> อย่างนี้ อย่างนี้เลย มันคือความสำเร็จครับ อ่ะ นี่ เอาไป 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 ไม่พอ เดี๋ยวไปหยิบเพิ่มได้ครับ คือแบบ เขาใช้ประมาณ ร้อยหนึ่งอะครับ เออ แต่ผมปาไปสองร้อย <laughs> ผมมีสองร้อย โอ้โห สาเหตุที่ต้องทำเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่าในอนาคตข้างหน้านะฮะ มันจะมีเปิดเพิ่มอีก นั่นเอง รอโลจิสติก ซึ่งกำลังจะเปิดแล้วครับ นี่ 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 โอ้ย อีกนิดเดียว ไป
Milestone reached. Improved versions of conveyor belts and conveyor lifts are now accessible.
Milestone ถึง แล้วตอนนี้คุณ สามารถจะอัปเกรดเวอร์ชันของ Conveyor Belt
To encourage additional verticality, conveyor poles now have a stackable variant.
และ Conveyor Lift สามารถ ที่จะทำได้มากกว่านี้ โอ้ มันลอยไปแล้วครับ แล้วก็มี stack นั่นเอง stack ก็คือซ้อนกันนะครับ นี่ อ่า ซ้อนกันได้นะครับ นี่ เดี๋ยวทำให้ดู มันซ้อนยังไง นี่ครับ อ่า เข้าใจใช่ไหม ลอดผ่านตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ ผมดูแล้ว เราก็ได้ Conveyor Belt Mark ทู แล้วนะครับ แล้วก็ Lift ตามนั้น ตอนนี้เราสามารถจะขนทรัพยากรได้มากที่สุด ณ ปัจจุบันตอนนี้ที่เราต้องการนะครับ นี่ เอาละครับผมชมครับ เห็นไหมฮะว่ามันตัน ไอ้นี่มันวิ่งช้าไง คือประเด็นคือมันใช้เอ่อแผ่นเหล็ก reinforced plate นะครับ ซึ่งต้องใช้เยอะนะท่านผู้ชมมันมีเยอะมากเป็นร้อยนะฮะ ผมไม่สามารถตีด้วยมือได้ แล้วผมก็คิดเอาไว้แล้วนะครับ ว่าเราจะทำโรงงานผลิต reinforced plate นั่นเอง ถึงได้ทำแพลตฟอร์มว่างๆอย่างนี้ไว้ไงครับ เข้าใจแล้วใช่ไหมฮะ ว่าผมทำไปเพื่ออะไร นี่เลย เราจะมาทำตรงนี้ครับ มันก็จะเสียวตกนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าเราไม่งี่เง่าพอเราก็ไม่ตกหรอกนะครับ โอเค เราจะมาดูกันนะครับ ว่าเราจะใช้การสร้าง reinforced iron plate เนี่ย ต้องทำยังไงเดี๋ยว มัน reinforce ไม่พอนะครับ ได้ครับ พี่ไม่มีปัญหา no problem ไม่สร้างแม่งตรงนี้เลยครับผม ตีมันขึ้นมาเลยฮะ นี่ เออย่อโอเค ได้ครบแล้วก็ลบทิ้งครับ สร้าง assembler มา นี่ ผมมาดูแบบต้นแบบของมันก่อนนะครับผม เขาต้องการอ่าสามสิบ iron plate และ หกสิบ screw เพื่อทำออกมาเป็น ห้า ชิ้นงานนะครับ ผมกล่าวว่าจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยประมาณ สี่ ตัวครับท่านผู้ชมจะออกเป็น ยี่สิบ ชิ้นงานต่อนาทีถือว่าเยอะนะ เยอะ คิดดูนะท่านผู้ชม ไอ้แผ่นเหล็กตรงนั้นน่ะ เต็มไม่รู้เต็มไงแล้วครับ ยี่สิบ ชิ้นงานต่อนาทีเหมือนกัน ก็ลองคิดดูนะครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เราจะใช้ reinforced iron plate เยอะแค่ไหนนะครับผม ผมจะตั้ง smelter ไว้ประมาณนี้ แต่ว่าเราต้องคิดก่อน เราต้องวางแผนก่อนครับท่านผู้ชม ในการออกแบบโรงงานของเรานะครับผม เราต้องคิดนะฮะว่าเดี๋ยวกินนมก่อน ในการออกแบบโรงงานเรานะครับผม เราต้องคิดแล้วนะฮะว่าเราจะทำยังไงเยอะแค่ไหน และอุปกรณ์เนี่ยอะไรบ้างนะครับ คือเราจะวางแบบโง่ๆอย่างนี้เลย โดยไม่มีแพลนเนี่ยไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นโรงงานแบบว่าทำชิ้นส่วนหลายๆชิ้นงานมารวมกัน เพราะงั้นเราต้องคิดแล้วครับ มันต้องมันต้องเป็น flow ครับผม ผมก็เลยว่าเราจะ pause เกมแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะไปเขียนแผนของผมขึ้นมาครับ ต้องทำแบบนี้จริงๆ เพราะว่า ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ทำแบบนั้นนะครับ ผมจะวางมั่วนะฮะ ซึ่งพอเราวางมั่วเนี่ยนะครับ เราก็จะเสียเวลาเปล่าแล้วงงด้วยนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมมาเอาละครับท่านผู้ชมผมวางแผนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะฮะ แต่ว่าเละนิดนึงแต่อันนี้คือสิ่งที่ผมเขียนเอาไว้นะครับ ซึ่งผมเข้าใจคนเดียวแน่นอน แต่ผมจะลงแบบดีๆให้ผู้ชมเห็นครับ เป็น flowchart แบบดีๆนะฮะ อันนี้เลยทำให้แล้วนะฮะ เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงนะฮะ คือตรงนี้เนี่ยเป็น flowchart ที่ผมเขียนขึ้นมาจากหนึ่ง pure node นะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นต่อนาทีนะครับ ผ่าน Miner Mark หนึ่งเนี่ย เราจะ split ออกมาเป็นสี่สายครับผม สายละ สามสิบ นาทีนะฮะ แล้วเข้าไปใน smelter สี่ตัวครับผม ซึ่งมันจะพอดีเป๊ะเชะเลย แล้วทีนี้เนี่ย เริ่มจะงงตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ คือมันจะออกมาเป็น constructor แล้วทำเป็นแผ่นเหล็ก สาม ตัวครับผม ทีนี้เนี่ยทำไมถึงต้องทำสามตัวนะฮะหนึ่งเลย มันผลิตออกมาได้แค่ ยี่สิบ ชิ้นต่อนาทีเท่านั้นเองนะฮะ เท่ากับว่าถ้าเราทำเป็น สี่ ตัวเลย มันก็จะแค่ แปดสิบ นาที แต่เขาต้องการ ร้อยยี่ เอาละสิทำยังไงล่ะทีนี้ ข้ามเรื่องนั้นไปก่อน เรามาดูเรื่องของสกรูกันบ้างดีกว่าครับผมพอมันออกมาแล้วเนี่ยเขาต้องการ สิบห้า ชิ้นต่อนาทีในการทำแท่งเหล็ก สิบห้า ชิ้นต่อนาทีเหมือนกัน เราเลยต้อง split ออกมา สอง ตัวนะครับ มี constructor สอง ตัวแล้วทำมาเป็นแท่งเหล็ก สอง ตัว แล้ว merge มันเข้าด้วยกันเป็น สามสิบ นาทีต่อ สามสิบ ชิ้นต่อนาที แล้วก็แบ่งมันอีกเป็น สิบ สิบ ชิ้นต่อนาที สาม อันนะฮะทำไมถึงทำแบบนั้น สกรูเนี่ยเขาขอเอ่อสิบ ชิ้นต่อนาทีนะครับ จะได้มาเป็น สี่สิบ ชิ้นต่อนาที เราเลยต้องแบ่งออกมาเป็น สาม อันครับ เพื่อให้มันพอดีเป๊ะเชไม่งั้นผมรับไม่ได้นะ เสร็จแล้วพอมันออกมานะครับผมมันก็จะได้มาเป็นอ่าสี่สิบคูณสามนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับผม ซึ่งมันก็ยังไม่พออยู่ดี ผมเลยพอดูแล้วเนี่ย total รวมสุทธิที่มันออกมาเลยนะครับผม หกสิบ ชิ้นต่อนาทีคือแผ่นเหล็ก หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นต่อนาทีคือสกรูครับผม ซึ่งมันห่างกันครึ่งหนึ่งพอดีนะ แต่ละชิ้นที่มันต้องการเนี่ยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าหนึ่ง pure node เนี่ยออกมาได้แค่นี้ ครึ่งหนึ่งของมัน เราจะทำได้แค่สอง assembler เท่านั้นครับผม เพราะฉะนั้น เราเลยจะทำแม่งสองด้านเลยครับ Side A ก็คือเมื่อกี้นี้นะฮะ Side B ก็คือเมื่อกี้นี้เหมือนกัน เอามาประกบรวมสองข้างครับผมกลายเป็นสี่ assembler ซึ่งเราต้องใช้ pure node สองตัวในการทำนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสอง pure node นะครับท่านผู้ชม จะออกมาได้สี่ assembler พอดี ฉลาดฉลาดทำได้ยังไงอ่ะเออ คิดได้ยังไงแต่เปลืองมากเลยนะ นี่คือเปลืองสุดๆหนึ่ง pure node ที่ทำมาได้แค่สิบชิ้นงานเท่านั้นครับ โคตรจะเปลืองเลยให้ตายเถอะ เดี๋ยวเราจะตัดข้ามไปตอนที่เสร็จแล้วนะครับ ปัญหามันอยู่ที่ตรงการส่งไปให้ครับ จะทำอย่างไรทำเยี่ยงไรให้มันสวย เออ นี่จะท้าทายวงการศิลปะที่สุดแล้วครับ นี่นะครับผมผู้ชมทุกท่านครับ นี่คือโรงงานผลิตเหล็ก แผ่นเหล็กหนานะครับ อันนี้เบี้ยวๆนิดนึงนะ เดี๋ยวก็ไปแก้นะครับ คืออันนี้คือโรงงานผลิตเหล็กหนา แบบ ยี่สิบ แผ่นต่อนาทีนะครับ ถือว่าน้อยมากสำหรับพื้นที่ทั้งหมดและการทำทั้งหมดตรงนี้นะฮะ คือมันยุ่งวุ่นวายมากเลยคุณผู้ชมดูสิครับ อันนี้นะฮะสกรูแผนกอ่าไม่ใช่นี่นี่นี่สกรูอยู่นี่แผนกสกรูนะครับ จะส่งของขึ้นไปข้างบนแล้วค่อยต่อลงมาข้างล่างนะ สวยงาม มีลิฟต์รับอยู่ เบี้ยวนิดนึง เพราะว่าผมมองไม่เห็นนะ ต่อไปเป็นฝ่ายผลิตแผ่นนะครับ แผ่นอยู่นี่ฮะ นี่ แบ่งเป็นสองด้านนะครับ นี่ใช้สอง pure node นะ เออ สองร้อยสี่สิบ ชิ้น นี่คือสายพานจาก pure node ตรงโน้นนะครับ ต่อยามตรงนี้นะฮะ นี่แค่แผ่นเหล็กหนานะท่านผู้ชม โอ้โห โคตรยิ่งใหญ่ ดูดิ แล้วเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตรงเนี้ยเป็น Logistic Mark ทู ครับ คือ Conveyor Belt Mark ทู นะฮะ ซึ่งต้องใช้ ยี่สิบสี่ แผ่น เห็นไหมครับ ผมต้องใช้เยอะแค่ไหน นะครับ เพราะว่าแถวนี้มันเป็น Pure Node หมด มันต้องใช้หมดนะ เพราะงั้นเลยต้องทำเยอะขนาดนี้ นี่แหละครับ คือสาเหตุว่าทำไมผมถึงทำเยอะมากขนาดนี้ อ่ะ แล้วก็ต่อไฟเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไฟให้เขาก่อน เอาละครับผม เมื่อผมต่อไฟตรงนี้มันก็จะเริ่มทำงานทันทีครับ เอาละนะท่านผู้ชม นี่นะ อือ มาแล้วครับ นี่ฮะ เหลืองๆแล้ว แต่แต่ว่าไอ้แดงๆนี่คือยังไม่ได้เซตค่านะครับ เดี๋ยวต้องไป เอ่อ ทำไฟให้ที่ขุดเจาะอีก <laughs> ยังไม่ได้ทำ อ่า ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ อ่า ตัวที่สอง ดูซิ พลังในการทำงานนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า แปดสิบเก้า มีสิทธิ์ขึ้นได้ถึง สองร้อย แล้วเนี่ย เออ เยอะขนาดเนี้ย เอาละครับผมมาแล้วฮะ มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย ตัวนี้มาแล้ว ค่อยๆไหลไป อันนี้จะแยกไปด้านนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ ข้างล่างเห็นไหมมันก็กำลังมาเหมือนกัน กระดึบมานะฮะ ก็จะแยกไปด้านนู้น อ่า พอเราทำเสร็จตรงนี้ปุ๊บ เดี๋ยวอธิบายหลักการนะฮะ นี่ พอมันเข้ามาปุ๊บ มันจะ split มันจะมีตัว split อยู่ข้างหลัง smelter นะครับ split ออกมา สามสิบ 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 แต่นี้เป็น หกสิบ อยู่ เพราะนั้นเป็น สิบห้า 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 นะครับ อ่า พอเราทำไปได้เรื่อยๆ เสร็จปุ๊บ เริ่มผลิตชิ้นงานเหล็กแผ่นเหล็กออกมา ผมก็จะมาเปลี่ยนนะ ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะได้วิ่งมาเร็วมากขึ้นนะครับ อันนี้เข้ามาที่สกรูนะครับ จะแยกการผลิตนะ ตัวนี้แผ่นเหล็ก สาม ตัวนะครับ สกรูหนึ่งอัน อ่า ตัวนี้สกรู หนึ่งเซตนะครับ สาม iron plate อ่า พอเข้าตัวนี้มาปุ๊บแยกกันเข้านะ อย่างนี้ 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 ตามนั้นครับผม อืม ก็จากสกรูใช่ไหม เราก็ต้อง merge รวมกันจะได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น Mark ทู นะ Mark หนึ่ง รับไม่ไหวนะครับ แล้วก็แยกออกมาเป็น หกสิบ หกสิบ เขาขอขึ้นมาหกสิบ เนาะ เออ แบ่งเป็นสองฝั่งอย่างเงี้ยครับ อ่า มันก็จะเข้าไป แล้วพอเสร็จแล้วพอมันออกมานะครับ มันก็จะ merge มันเข้ามา นี่ merge มันเข้ามา ทำให้เส้นเนี้ยมันประมาณ สิบ part ต่อ minute นั่นเองนะครับ เหมือนทำ เหมือนทำ สิบ part ต่อ minute สองฝั่งอ่ะ อ่า นี่แสงสว่างขึ้น ทำให้เรารู้สึกแบบว่า เฮ้ย นี่มันดีจริงๆ ในระหว่างนั้นครับ ได้เวลาของงานชิ้นใหญ่ครับ ขึ้นไปบนนู้นกัน